หญิงสาวห้าคนในวัยทอง ที่รวมตัวกันออกเดินทางสุดป่วนสุดฮาแต่แฝงความหมายลึกซึ้งเรื่องชีวิต มิตรภาพ และอายุที่ไม่ใช่ข้อจำกัดในการมีความสุข วัยทอง พร้อมลุย แนว ตลก ชีวิต มิตรภาพ ดราม่าบางเบาโทนอบอุ่นกวนรุ่นเฮฮาวมีข้อคิด เจเหมียว สายแซบเจ้าของร้านทำผมพูดตรงแรงแต่ฮา ป้านวล สายบุญพูดคำคมประจำวันชอบสวดมนต์กลางปั๊ม แซมอุตซาครูเกษียณครึงกิม แต่แอบบ้าลูกชายดารา 4. ดาลา อดีตนางรำชอบโพสท่าถ่ายรูปทุกที่แม้ในป่า 5. แม่แตง แม่ค้าออนไลน์โพสทุกอย่าง แม้ตอนหลงทาง Road trip บางคนพอเข้าสู่วัยทองก็เริ่มพัก แต่พวกฉันนะ เพิ่งเริ่มบ้า ภาพตัดสลับผู้หญิงห้าคนยืนข้างรถตู้ใหญ่ ห้าสาววัยทองกับอินแผนการยิ่งใหญ่หนีลูกหนีหลานหนีความดัน แล้วออกท่องโลก เจ๊เหมียว ทริปแม่จะถ่ายรูปกับต้นไม้ที่หล่อ ป้านวลเราจะไปวัดก่อน แล้วค่อยแวะคาเฟ่ ดาลา ชุดรำฉันพับใส่กระเป๋าแล้ว เดี๋ยวรำริมแม่น้ำ อุตส่าห์ถ้ามีไวฟ์ฉันจะกรีดโอป้าให้ดู แม่แตง เดี๋ยวแม่ไลฟ์สดตอนกินไก่ย่างให้แฟนคลับดู แต่ทริปที่เริ่มด้วยเสียงหัวเราะกลับพาให้พวกเราต้องเผชิญกับ GPS หลง รถเสีย ขาแพลง และความจริงบางอย่างที่ไม่พูดกันเลยตลอด 30 ปี จุดพีคกลางเรื่อง วันหนึ่ง รถเสียกลางทาง ต้องนอนแคมป์ริมลำธารไม่มี Wi-Fi ไม่มีคาเฟ่ พวกเธอเลยนั่งล้อมวงกองไฟ เล่าเรื่องเก่าแทนน้ำตาคลอปนเสียงหัวเราะและรู้ว่าสิ่งที่เติมเต็มวัยทองไม่ใช่คอลลาเจน แต่คือเพื่อนที่ยังบ้าไปด้วยกันอยู่ ปิดเรื่องสิวัตไม่ได้กินครบ 50 คาเฟ่แต่เราก็ได้รู้ไปหนึ่ง รูปโพลารอยด์ผู้หญิงห้าคนยิ้มกว้างหน้ากระต๊อบกลางป่า ที่ไม่มีฟิลเตอร์ แต่เต็มไปด้วยความสุขจริง ชีวิตไม่ได้เริ่มต้นตอนอายุยังน้อย มันเริ่มได้ทุกเมื่อที่กล้ากลับไปสนุก ต่อยอดได้ทำเป็นเติมดอทนิ่งกลางป่า พวกเราหลงทางจ้า คาแรคเตอร์โผล่มา เฮ้ยเย่ทำไมไม่มีสัญญาณล่ะ AIS ก็ไม่มี True ก็หาย ตอนนี้ฉันคือแม่ค้าสูญพันธุ์เจเมียว ตอนวัยรุ่นกระเทยขึ้นดอยสุเทพ ยังไม่หลงขนาดนี้ ไม่เป็นไรลูกเอย พระพุทธองค์จะนำทางเรา พอท่าหน้าป้ายระวังช้าง เดี๋ยวแม่ถ่ายรูปตรงนี้ก่อน เพื่อลงนานจะมีคอนเทนต์ลง IG ทางนิ่งถอดแว่น ถามจริง ถ้าเราหายไป3 วันจะมีใครโพสต์หาไหม จุดพีคกลางคลิป สุดท้ายพวกต้องจอดพักข้างลำธาร จุดไฟนั่งล้อมวง และมันมีสัญญาณแมงสัญญาณตะกรัมดินแหวชายและเซชิซีชี เราเลยต้องคุยกันด้วยปาก จิ้งหรีดร้องกองแฟก เฮ้ยทุกคนเคยคิดว่าเราจะแก่ไปแบบเหงาปะ เหงาอะไร ฉันมีแมวสี่ตัว แต่ฉันไม่มีลูกหลานเลยนะ บางทีก็กลัวนะว่าจะไม่มีใครคิดถึงตอนตาย ทั้งวงเงียบ ไม่เป็นไรหรอกลูก ถ้าแกตายก่อน ฉันจะจุดธูปให้ทุกปีเลย แต่ต้องให้ฉันเลือกชุดให้ก่อนนะ จะได้ไปสวย เสียงหัวเราะทั้งวงดังขึ้น วันนั้นพวกเราไม่ได้ถึงจุดหมาย แต่กลับรู้ว่าจุดหมายที่แท้จริง คือได้คุย ได้หัวเราะและได้ลงไปด้วยกัน ภาพจบกล้องโพลารอยด์รูปพวกเธอรอบกองไฟชูไม้เสียบมาร์ชเมลโล่ ขึ้นข้อความ เพื่อนที่ดีไม่ใช่คนที่พาไปถูกทาง แต่คือคนที่ยอมหลงไปกับเรา หลังจากหลงทางและนอนป่ากันมาเมื่อคืน เช้านี้พวกเราก็พบกับปาฏิหาริย์แห่งวัยทอง ภาพพระอาทิตย์ขึ้นลำธาร เสียงตัดไม้บรืนนินเสียงมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์พุ่งผ่าน หนุ่มหล่อใส่หมวกกันน็อกถอดออกช้า หล่อขั้นเทพ ตัวละครตดแตก อ้าว คุณพระหล่อเหมือนหลุดมาจากซีรีส์เกาหลี แม่แตงหยิบมือถือขึ้นมาเร็วเวอร์ หนูโวถ่ายรูปกับป้าหน่อยใหญ่ไลฟ์สดได้ลูก ดาราจัดท่ารำเดี๋ยวแม่รำถวายความหล่อถ้าเบนเพจนี้ชื่อฮันน่ารับซิกแพค หนุ่มพูดครั้งแรก ขอโทษครับ ผมแค่มาเที่ยวดูธรรมชาติ พวกคุณมาค่ายกันเหรอครับ อุสาว เปล่า เราหลงมานะ แต่ตอนนี้เหมือนเจอทางสว่างแล้วค่ะ เสียงดนตรีโรแมนติกดังขึ้นเบา จุดพีคกลางคลิป อย่าไปเพ้อเยอะนะลูก แม่รู้ว่าหล่อแต่คนเขาอาจมีแฟนแล้ว ไม่เป็นไรป้าไม่ได้ต้องการครอบครอง แค่ต้องการคอนเทนต์ แม่แตง แน่แรง ทุกคนดูค่ะ นี่คือเหตุผลที่วัยทองควรออกเที่ยว ปิดคลิปเพลย์ for 10 how you the she มาเอาไปเที่ยว สุดท้ายหนุ่มคนนั้นก็ขับผ่านไป ทิ้งไว้แค่กลิ่นน้ำหอมและความหวังเล็กๆของคนวัยทองทั้งห้า ภาพทั้งแก๊งยืนโบกมือส่งมุมกล้อง slow motion แบบหนังรัก ขึ้นข้อความ อย่ารอให้หล่อมาหา ออกไปหาเองบ้างก็ได้ แถมไอเดียเนื้อหาตอนต่อจบ อีฟเจเมียวรับแชทหนุ่มบิ๊กไบค์หรือจะมีรักครั้งใหม่ แนว โรแมนติกฮาแตกเพอเพื่อนแซวแรง ดราม่านิดคลิป หลังจากคลื่นความหล่อกระแทกเข้าหัวใจ เจ๊เหมียวก็เริ่มพฤติกรรมแปลกเพลแจง ภาพเจ๊เหมียวแต่งหน้าจัดทาปากแดงตีผมฟูนิด แม่แตงใหญ่นี่ตอบแชทใครว่าวันละ20รอบ หรือจะเป็นหนุ่มบิ๊กไบค์คนนั้น แชทจำลองขึ้นจอ กินข้าวยังลูก กินละครับ ขอบคุณที่ทักนะครับ เขาเรียกว่าบ้า แต่มันดูอบอุ่นนะ เพื่อนรุมแซว ระวังจะโดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกเอาบัตรประชาชน หล่อไม่จริงๆ ดูน้องเขากินข้าวคลิปเดิมวนเซ่รอบแล้ว จุดพีคหลังโดนแซวหนักเจ๊เมียวก็เงียบไปครู่ และพูดว่า ฉันรู้นะว่ามันอาจไม่จริง แต่มันทำให้ฉันรู้สึกว่าฉันยังมีค่าอยู่บ้าง ทุกคนเงียบก่อนแม่แตงจะตบบ่าเบา เธอไม่ต้องให้ใครมายืนยันหรอก เพราะสำหรับพวกเราเธอก็เจที่แซ่บสุดตลอดกาลอยู่แล้ว เสียงดนตรีอบอุ่นขึ้น บางครั้งวัยทองไม่ได้อยากได้แฟน แค่อยากรู้ว่าเรายังเป็นที่สนใจอยู่บ้าง ก็พอ EP ค้างคืนรีสอร์ทหรูแต่ดันมีงูในห้องน้ำ แนวตลกตกใจ วุ่นวาย ทีมเวิร์คฮา scream สนั่น หลังจากหลงป่าตกหลุมรักและโดนเพื่อนแซวพวกเราก็พักรีสอร์ทสุดหรู แต่เรื่องหรูรูมันอยู่แค่ 5 นาทีแรกเท่านั้น ภาพห้องพักสวยเวอร์ วิวภูเขาฟูกหนานุ่ม เสียงกรี๊ดดาราโดดขึ้นงูจริงๆ พรหมแม่จะสู้ แต่ตัวสั่นยิ่งกว่างน จุดพีคความป่วนรดน้ำมนต์ทั่วห้องอุสาว โทรหารีสอร์ทเสียงนิ่งแต่โกรธ ถ้าเราถูกกัดตายคุณจะรับผิดชอบยังไง แม่แตงไลฟ์สดให้แฟนคลับช่วยตั้งชื่องูในห้อง ช่วยตั้งชื่อให้น้องงูหน่อยค่ะ หรือคิดว่าเราควรอยู่ด้วยกันดี สุดท้ายพนักงานรีสอร์ทมาช่วยจับงูออกไป ทุกคนหอบเหงื่อแต่หัวเราะกลิ้ง ปิดคลิป รีสอร์ทหรูอาจไม่มีวันสมบูรณ์ แต่เพื่อนที่อยู่ด้วยกันตอนงูเข้าห้อง นั่นแหละ ครอบครัวจริง อยากให้เขียนวัดแล้วเจอแก๊งวัยทองอีกแก๊ง งานนี้มีแข่งเต้นกลางลานวัด แนวตลกแข่งขันปะทะฝีมือวัยทองสายแดน คิดว่าจะมาเที่ยวส่งเฟิบที่วัด แต่ดันเจอศึกแห่งวัยทอง ภาพแก๊งของเรากำลังไหว้พระ แล้วอีกกลุ่มวัยทองเดินมาใส่ชุดสีสด แว่นดำ หิ้วลำโพง JBL คู่แข่งทองไม่ยอมเก่า พวกหนูมากันจากกรุงเทพใช่ไหมจ๊ะ อยากแข่งเต้น TikTok ไหมแม่ เจ๊เหมียว พร้อมค่ะ เพลงอะไรก็ลุย ยิ่งมีคิวเท่าไหร่ เรายิ่งกระดูกดัง จุดพีค แข่งเต้น TikTok ดังขึ้น เพลงลูกทุ่งรีมิกซ์ แก๊งรีมิกซ์สุดฮิต แก๊งคู่แข่งเต้น ตบมือ ตีเข่า โยกเอว แก๊งเราตอบด้วยรำสไตล์ยุคดิสโก้ ท่ากวักแฟนกลับบ้าน คนในวัดเริ่มมุงดู แม่แตง พวกเราคือวัยทองซูเปอร์สตาร์ วัยทองไม่ใช่แค่เรื่องล้อโรยลา แต่มันคือเวลาที่เต้นแรงได้ โดยไม่แคร์หมอนรองกระดูก ก่อนกลับบ้าน เปิดใจกลางวงข้าวเหนียว ทุกคนนั่งวงกลางถุงข้าวเหนียวน้ำพริกปลาย่างวางกลาง จุดพีค ทุกคนพูดค่อยหัวเราะแบบนี้มาหลายปีแล้ว ขอบคุณทุกคนนะ ตอนแรกคิดว่าเรามาเที่ยว แต่สุดท้ายเรามาเติมชีวิตให้แก่กันมากกว่า ถ้าแก่แล้วได้หัวเราะขนาดนี้ ฉันพร้อมแก่ไปกับพวกเธอทุกคนเลยวะ ขอให้ปีหน้าเรายังไม่ตายและได้ลุยด้วยกันอีก เชียร์มาจบ กล้องแพนขึ้นเห็นดาวเต็มฟ้า เสียงหัวเราะยังดังอยู่เบื้องหลัง ขึ้นข้อความ ไม่สำคัญว่าคุณอยู่ในวัยไหน ถ้ามีเพื่อนลุยไปด้วย ทุกวัยคือวัยมันส์